ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทริคเกมใหม่นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Coin Master เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมอัดคลิปมาให้ดูนะครับ ว่าผมได้ที่1ทัวร์นาเมนต์ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ เหตุผลที่ได้ทัวร์นาเมนต์ทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็เพราะว่า ทำตาม ทริคที่เคยบอกไว้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านะครับ วิธีการที่ได้ที่1ทัวร์นาเมนต์นะครับ หลักๆนะครับก็คือเราจะต้องลด สปินลงนะครับ ให้สปินเราเหลือน้อยที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อให้เราอยู่ใน เทียร์ที่ต่ำๆนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเกิดเราไปอยู่ใน tier ที่สูงๆนะครับ เราก็จะมีโอกาส ไปอยู่กับคนที่มีสปินเยอะๆนะครับ และแถม ของรางวัลที่ได้นะครับ มันก็จะได้น้อยด้วยนะครับ อันนี้เป็นตาราง tier ล่าสุดเลยนะครับ วันที่ 13 นะครับ วันที่ 13 เดือน 12 นะครับ 2020 นะครับ ตาราง tier นี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้นะครับ ก็ เข้ามาในกลุ่มนะครับ ผมโพสต์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีตาราง tier มาผมก็จะมาโพสต์เอามาโพสต์ให้นะครับ ครับ แล้วก็ ขอเตือนเพื่อนๆหน่อยนะครับ ใครที่จะเติม เงิน ซื้อแพ็กการ์ดต่างๆนะครับ แต่เติมแบบ ที่ว่าราคาถูกๆกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ต้อง ให้รหัสเฟซรหัสอะไรแบบเนี้ย ระวังกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ย โดนกันหลายคนแล้วนะครับ โดนเอาเฟซกันไปฟรีๆเลยนะครับ บางคนก็โดน โกงไม่จ่ายเงินนะครับ หรือบางคนก็โดนโกง จ่ายเงินไปแล้ว แต่ไม่ทำให้นะครับ หรือไม่ซื้อแพ็กการ์ดให้ และแถมไม่พอ โดนเอาเฟซนั้นไปด้วยนะครับ งั้นเพื่อนๆก็ ระวังกันให้ดีนะครับ จริงๆแล้ววิธีการเติมพวก แพ็กการ์ดที่ราคาถูกอ่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เพื่อนๆอ่ะ มีบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอ่ะ แค่ไปหาประเทศนะครับที่ มี เล่นเกมเนี้ยแล้วก็มี ราคาของ แพ็กการ์ดนั้นน่ะ ถูกกว่าของประเทศไทยนะครับ เมื่อคิดเป็นเงินไทยแล้วก็แค่นั้นเองครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดซื้อก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆก็ทำกันได้ เองนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไป เสี่ยง ให้รหัสคนอื่น แล้วก็ให้คนอื่นเข้าไปเติมให้เรานะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกไว้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะดู คลิปแบบเห็นภาพนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆจะได้เห็นนะครับ จะได้มาดูนะครับ และเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าใครจะเข้ากลุ่มลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ในกลุ่มก็จะมีกิจกรรมแจกการ์ดกับกิจกรรมเปิดบ้านให้ปล้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับ เพื่อนๆก็สามารถถามที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ